สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ฟิก โดยอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบแด่พี่น้องที่ รับฟังนะจะพูดว่ารับชมก็ไม่เต็มปากเพราะว่า จริงๆแล้วทางวิทยุเสียงอิสลามเนี่ยก็ชมภาพได้นะพี่น้องมี YouTube อยู่ นะมี YouTube อยู่นะลองพิมพ์ดูนะเสียงอิสลาม แต่ก็จะ ช้ากว่า ไฟล์เสียงเพราะไฟล์เสียงเนี่ยพี่น้องมันออกง่ายพี่น้องครับบันทึกวันนี้พรุ่งนี้ก็ออกได้ส่วนภาพเนี่ยมันต้องไปตัดต่อนะ ไม่เป็นไรนะครับ จะฟังเสียงหรือจะดูภาพไปด้วยก็ อรรถรสก็จะ มีความแตกต่างกันนะแต่ว่าถ้าเป็นเสียงเนี่ยพี่น้องมันทำอย่างอื่นได้ด้วยนะ จริงไหม ถ้าฟังแต่เสียงเนี่ยพี่น้องก็ทำกับพงกับข้าวซักพงซักผ้าขายของไป นะ มีฮัจญาที่ขายโรตีอยู่นะตรงลำหินเนี่ยแกก็จะฟังแล้วก็ตีอะไร ตีโรตีไปเรื่อยนะ แต่ถ้าดูเมื่อไหร่พี่น้องบางทีเป็นไงตีไปตีมามือเข้าไปทอดในเตาพี่น้อง <laughs> เสียสมาธิ ใช่ไหม เหมือนกันนี่แหละเราขับรถเนี่ยถ้าฟังวิทยุเสียงอิสลามไปไม่มีปัญหา แต่ถ้าเปิด อะไรดูแล้วก็ดูมือถือไปด้วยเดี๋ยวก็งานเข้าพี่น้องไปจูบกับไฟเสาไฟฟ้า เสียสมาธินะตาก็ดูทางไปหูก็ฟังศาสนาไปฮัมดุลิลละห์ นะ คราวนี้เนี่ย เราพูดกันถึงเรื่องซะฮวีก็ผ่านไป3กรณีแล้ว กรณีที่1นะขาด รอกะอะห์ไม่ครบอันนี้ต้องทำไม่ครบแล้วก็ซะฮวี2เกิน นะ เกิน อันนี้ ทำยังไงซะฮวีเลยนึกขึ้นได้หยุด สมมติขึ้นมารอกะอะห์ที่5ละหมาดคนเดียวเฮ้ยนี่มัน5รอกะอะห์ ลงมานั่งตะชาฮุดเลยเพราะไอ้4เราไม่ได้นั่งตะชาฮุดอยู่แล้วพี่น้อง ลงมานั่งตะชาฮุดแล้วก็ซะฮวีเลย นะไม่ต้องทำให้จบนะ ไม่ต้องทำให้จบรอกะอะห์ที่5นึกขึ้นได้เมื่อใดลงมานั่งตะชาฮุดแล้วก็ซะฮวีเลย นะแต่อันตะฮิยาด้วยนะอัตตะฮิยาศอลาวาตนบีซะฮวี แล้วก็ให้สลาม กรณีที่ 3ก็คือกรณีของการลืมตะชะฮุดครั้งแรก ตะชะฮุดครั้งแรก ถ้ายืนตัวตรงแล้ว ยืนขึ้นมาตัวตรงแล้วไม่ได้นั่งตะชะฮุดลืมขึ้นมายืนตัวตรงแล้วละหมาดไปเลยยันจบแล้วก็ซะฮวีแล้วก็สลาม แต่ถ้ายืนยังตัวไม่ตรงช่วงหย่อนก้นอยู่พี่น้อง ก้นหนักอยู่ยังยืนไม่ตรงยังเป็นช่วงขยับอยู่เนี่ย และนึกขึ้นได้ก็ให้ลงมานั่ง แล้วก็ไม่ต้องซะฮวี นี่คือ3กรณี กรณีที่4ให้สุญูดซะฮวีเมื่อเกิดสงสัยในการละหมาด รายงานจากอับดุลเราะห์มานบินอาฟได้กล่าวว่าฉันได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อิซาชักกะอะฮัดุกุมฟีศอลาติฮีเมื่อคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านเนี่ยสงสัยขึ้นมา นะ ฟีศอลาติฮีฟะลัมยะดริ อาวาฮิดะตันเอาอิสนะตัยน สงสัยขึ้นมาว่าเขานั้นอยู่ในรอกอะห์ที่เท่าไหร่ โดยที่เขาก็ไม่ทราบว่าเขานั้นอยู่ในรอกอะห์ที่1หรือรอกอะห์ที่2ฟะลียะญะอัลฮาวาฮิดะตันให้เขานั้นถือว่าเพียง1รอกอะห์เท่านั้นให้ยึดเอาจำนวนน้อยไว้ก่อนถ้าคิดว่า2หรือ1ให้เอา1ไว้ก่อน ฟะยะญะอัลฮาวาฮิดะตันให้เอา1ไว้ก่อน ฟะอิซาลัมยะดริอิสนะตัยน ศ็อลลาอัม ซะลาซัน หรือถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยลังเลสงสัยว่าเขานั้นอยู่ในรอกอะห์ที่2หรือ3ฟะลียะญะอัลฮาอิสนะตัยให้เอา2ไว้ก่อน ฟะอิซาลัมยะดริซะลาซันศอลาอัมอัรบะอัน หรือในกรณีที่เขานั้น ไม่มั่นใจว่าหรือสงสัยว่าอยู่ในรอกอะห์ที่3หรือ4นะ ฟัลยะญะอัลฮาซะลาซันก็ให้เขานั้นนับเป็น3ไป ซุมมะยัสยุดุฟะอิซาฟะรอกมินศอลาติฮีวะฮุวะจาลิซุนกับละอันยุซัลลิมซะญะดะเตน เมื่อเขาจะเสร็จจากการละหมาดขณะที่เขานั่งอยู่ก่อนที่ จะให้สลามก็ให้เขาทำงานการซะฮวี สุดท้ายเลยพี่น้องก่อนที่จะสลาม นะก่อนที่จะสลามอ่านตะชะฮุดแล้ว อัตตะฮิยาจบแล้วศอลาวาตจบแล้วดูอาก่อนสลามจบแล้ว หรือไม่อ่านก็ได้นะดูอาก่อนสลามเนี่ย แต่ว่าถ้าเราเรียนซุนนะห์มาเนี่ยพี่น้องอันนี้เป็นช่วงเขาเรียกช่วงพิเศษ <laughs> นะอย่าทิ้งนะดูอาก่อนให้สลาม พอเรายังอยู่ในละหมาดอยู่ และก็อย่าเพิ่งสลามเพราะว่าเมื่อกี้เราสงสัยรอกะอะห์ใช่ไหมล่ะ ก็ให้เราซะฮวีไป2ครั้งแล้วก็ให้สลามบันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัดอิบนุมาญะห์อิหม่ามอัตติรมีซีถือว่าเป็นหะดีษซอฮีฮ์ อีกรายงานหนึ่งกล่าวว่าฉันได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันศ็อลลาศอลาตัน ยะชุกกุ ฟีนุกซอน ผู้ใดได้ละหมาดและเกิดความสงสัยว่าขาดความบกพร่อง นกซอนก็คือมันไม่ครบอะนะ ครบหรือเปล่า เมื่อกี้ฟัลยูซอลลิฮัตตาก็ให้เขาทำให้ครบ หรือทำให้เพิ่มเข้าไป วยาชักวยาชุกุฟีซิยาดะ นะ จนกว่าความสงสัย จนกว่าจะสงสัยว่ามันเพิ่มแล้ว <laughs> แต่คิดว่าขาดทำให้เต็มทำให้เพิ่มเขาไว้ คือเอาน้อยไว้ก่อนนะเหมือนกับหะดีษเมื่อกี้นั่นแหละ ถ้า2หรือ3เอา2ถ้า1หรือ2อ่ะเอาเริ่มนะ1หรือ2เอา1 2หรือ3เอา2 3หรือ4เอา3นะ รายงานจากอบีซะอีดคุดารีได้กล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิซาชักกะอะฮะดุกุมฟีศอลาติฮี เมื่อ คนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านเนี่ย ชัก ตรงนี้แปลว่าอะไรสงสัย นะ ฟีศอลาติฮีในละหมาดของเขา วันนี้ไม่ต้องไปสงสัยละหมาดคนอื่นนะเอาละหมาดของเราก่อน <laughs> เอาละหมาดของเรานี่แหละ ฟะลัมยะดริกัมศอลลาซะลาซันเอาอัรบะอัน โดยที่เขาไม่รู้ว่าเขานั้นละหมาดไป3หรือ4แล้ว ฟะลียะตรฮิลชัก ให้เขานั้นเอาความสงสัยนั้นยิงโยนทิ้งไปเสีย นะ ฟะลียะบะนีอาลา มัสไตกอนะ จงถือเอาที่แน่ใจเป็นบรรทัดฐานแล้วก็ให้สุญูดซาวี2ครั้งก่อนสลามซุมมะยัสยุดุซยดะตัยกอบละอัยยุซัลลิม นะคืออันเนี้ยมันอาจจะไม่ได้50 50อาจจะมี70 30 พี่น้องงงไหม ความเป็นไปได้ระหว่าง1กับ2เนี่ย มันไม่ได้เท่ากันมันมีบางอันมันมีอันนึงที่มากกว่า อันเนี้ยให้เลือกอันที่เรามั่นใจ เอาที่แน่ใจเป็นมาตรฐานจบแล้วก็แต่ก็ซอฮวีเหมือนเดิมนะ แต่ถ้า50 50นี่เอาน้อยไว้ก่อนจบ ฟะอินกานะศ็อลลาคอมซัน ชะฟะอันนะละฮูศอลาตะฮู หากปรากฏว่าเขาละหมาดไป5รอกะอะห์ ก็ให้เขาทำละหมาดของเขาเป็น คู่เสียและหากปรากฏว่าเขาละหมาด4ก็สมบูรณ์แล้ว กานาตา ตัรกีมันลิชชัยฏอนที่เพิ่ม2รอกอะห์นั้นเป็นการชักจูงของชัยฏอนนั่นเอง นะ หะดีษสองหะดีษนี้เป็นหลักฐานแสดงให้เห็นว่าเมื่อผู้ละหมาดสงสัยจำนวนรอกอะห์ ก็ให้เขายึดถือเอาจำนวนน้อยเป็นเกณฑ์ เข้าใจนะ ถ้าสงสัยในจำนวนรอกอะห์ให้ยึดเอาจำนวนน้อยเป็นเกณฑ์และให้สุญูดซาวีทั้งนี้เป็นไปตามทัศนะของ นักวิชาการส่วนใหญ่ นะครับก็ เรื่องของซาวีก็มีเท่านี้พี่น้องนะ คราวนี้มาดูต่อเรื่องของ การละหมาด ญะมาอะห์ คำว่าญะมาอะห์นี่แปลว่าอะไร แปลว่ารวมกันพี่น้อง ละหมาดนี่รวมกัน ละหมาด แล้วก็ตรงข้ามกับซอลาตุนฟัรซอลาตุนฟัรก็คือละหมาดคนเดียวเดี่ยวโดด <laughs> ไม่มีอิหมัมไม่มีมะมุม ละหมาดญะมาอะห์ก็จะมี2ตำแหน่ง ตำแหน่งอิหมัมแล้วก็ตำแหน่งมะมุมอิหมัมเนี่ยมีคนเดียวนะมะมุมเนี่ยมีได้หลายคน ใช่ไหม อิหมัมเนี่ยมีได้คนเดียวพี่น้อง แล้วก็มะมุมเนี่ยมีได้หลายคน การละหมาดญะมาอะห์คือการละหมาดรวมกันนั้นเป็นสุนนะห์ที่ท่านนบีได้เน้นเอาไว้ให้แล้วก็มีหะดีษระบุถึงความประเสริฐไว้มากมายซึ่ง จะนำมากล่าวแต่เพียงบางส่วนดังต่อไปนี้ 1รายงานจากอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้กล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าศอลลาตุอันญะมาอะตี การละหมาดญะมาอะห์นั้นอัฟดอลูการละหมาดรวมกันนะมีอิหมัมมีมะมุมเนี่ย อัฟดอลูมินศอลาติลฟัร มีความประเสริฐ มีความดีงามที่มากกว่า ศอลาติลฟัรการละหมาดคนเดียว บิซาบะอินวะอิชรีนะดะรอญะตัน นะประเสริฐนี้เนี่ยมากกว่า27เท่า นะ1ต่อ27บันทึกโดยอิหม่ามอัลบุคอรีและอิหม่ามมุสลิม รายงานจากอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าศอลาตุรริจารอจุลี การละหมาดของชายคนหนึ่งฟีญะมาอะติน ที่เป็นรูปแบบญะมาอะห์มีอิหมัมมีมะมุม ตาดาฟูอะลาศอลาติฟีบัยติฮีวะซูกีฮี นะมี การเพิ่มพูนของผลบุญเนี่ย ยังละหมาดของเขา ไม่ว่าจะเป็น ในบ้านก็ดีหรือที่ตลาดก็ดี ต่อให้เขาเนี่ยไม่ได้ไปสุเหร่านะ เป็นละหมาดที่ไหนที่บ้านหรือที่ตลาดแต่เป็นรูปแบบญะมาอะห์เนี่ย คอมซันวะอิชรีนะดิอฟิน มีความดีมีความประเสริฐ นะมีความประเสริฐ ถึง25เท่า การละหมาดของชายคนหนึ่งโดยรวมกันพี่น้อง จะมีผลบุญเพิ่มพูนมากกว่าการละหมาดคนเดียวของเขาที่บ้าน อันนี้พูดถึง ทำละหมาดคนเดียวที่บ้าน นะส่วนแน่นอนการไปละหมาดญะมาอะห์ของผู้ชายก็ไปที่สุเหร่าใช่ไหม หรือจะละหมาดคนเดียวในตลาด นะถึง25เท่า ต่อมาในหะดีษก็เล่าต่อพี่น้องเป็นหะดีษยาวหน่อยนะบอกว่า วะอิซาวะซาลิกะอันนะฮูอิซาตะวัดฎออะ เมื่อคนคนนั้นเนี่ยทำการอาบน้ำละหมาด ฟะอะห์ซะนัลวุดูอะโดยการอาบน้ำละหมาดอย่างสวยงามอย่างปราณีตอย่างเรียบร้อยเป็นน้ำละหมาดที่ดี ซุมมะคอรจาอิลัลมัสยิดและเขาก็ออกไปที่มัสยิด นะ ข้อนี้เราได้ซุนนะห์ข้อหนึ่งนะพี่น้อง และก็ สอดคล้องกับระเบียบปฏิบัติในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด ก็คือ ให้อาบน้ำละหมาดจากที่บ้าน ใช่ไหม เขาก็จะมีระเบียบ1 2 3 4 1ในนั้นก็คือให้อาบน้ำละหมาดจากที่บ้านจริงๆแล้วเนี่ย ต่อให้ไม่มีโควิดหรือไม่มีประกาศอะไรออกมาเนี่ยพี่น้องซุนนะห์ของท่านนบีก็ให้อาบน้ำละหมาด ที่บ้านอยู่แล้วนะ ยกเว้นกรณีบางคนที่เขาไม่ได้อยู่บ้านเนี่ยพี่น้องบางคนเขาอยู่ที่ทำงานถูกไหมบางคนอยู่สวน จะเข้ามาบ้านอาบน้ำละหมาดก็อาจจะไม่สะดวกก็ไปที่สุเหร่าเลย แล้วก็ไปอาบน้ำละหมาดที่ไหนที่มัสยิดอันนี้ไม่ว่ากัน แต่นี่เราออกจากบ้านอยู่แล้วเนี่ยพี่น้อง เดินออกจากบ้านเราเนี่ยดันไม่อาบน้ำละหมาดไปแปลกไหม ไม่อาบน้ำละหมาดจากบ้านแต่ไปอาบน้ำละหมาดที่สุเหร่า นะหนึ่งไม่ได้ซุนนะห์ตรงนี้ไม่ได้ความประเสริฐตรงนี้สอง เพิ่มค่าใช้จ่ายสุเหร่าด้วย ถามว่าน้ำสุเหร่านี่ เราจ่ายป่ะพี่น้อง เราไม่ได้จ่ายถูกไหมก็มาจากเงินบริจาคบางสุเหร่าเขามีหอพักบางสุเหร่าไม่มีหอพักก็ต้องไปจัดงานนี่แหละมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟ นะไอ้ค่าไฟเนี่ยมันก็ต้องตามสภาพต้องจ่ายอยู่แล้วใช่ไหมจะไปละหมาดมืดๆมันก็ไม่ใช่อิชาซุโบฮ์ก็ต้องเปิด บางมัสยิดมีแอร์ก็เปิดนะอำนวยความสะดวกแต่น้ำเนี่ยมันเลือกที่จะประหยัดได้ถ้าหากว่าเราอาบน้ำละหมาดจากที่บ้าน แล้วก็ฮุกกลมของการอาบน้ำละหมาดถ้าฟุ่มเฟือยเปิดซะแบบหมดแท้งเนี่ยพี่น้องนะ ถ้าอาบที่บ้านเนี่ยมักโกโร ฮุกกลมของเรานะถ้าเป็นน้ำที่เราจ่ายตังเองเนี่ยมักรุฮ์ ถามว่าดีไหมมันก็ไม่ดีหรอก แต่ถ้าเป็นน้ำสุเหร่าแล้วเปิดพี่น้อง เปิดแล้วก็คุยกับเพื่อนไปด้วยน้ำละหมาดก็ยังไม่ทันอาบนะ ยืนคุยกับเพื่อนก็เปิดน้ำทิ้งอันนั้นบาปเลยนะฮารอมเลย เพราะอันนั้นน้ำตะบัรรัวน้ำที่เขาบริจาคมาแล้วทำ ทิ้งทำขว้างนะ อันนี้บาปพี่น้อง สุนนะนบีให้อาบน้ำละหมาดจากที่บ้านฟาอะฮซะนันวูดูอะซุมมะคอรอจาอิลัลมัสยิด ลายะครุจุฮูอิลลาศอลาตะลัมยัคตุคุตวะตันอิลลารุฟิอัตละฮูบิฮาดะรอญะตุน สิ่งที่คนคนนั้นจะได้รับเมื่อเขาออกไปยะครุจุ อิลลาศอลา นะที่เขาเดินไปละหมาดเนี่ย ลัมคอตุคุตวะตันทุกก้าวเดินของเขา อัลลอฮ์จะบันทึกผลบุญรูฟิอัตละฮูบิฮาดารอญะ นะผลบุญของเขาก็จะเพิ่มทีละขั้นทีละขั้นทีละหนึ่งดารอญะ จากก้าวเดินของเขาคุตวะ ตอนนี้มีสุนนะต่ออีกว่า ไม่ให้ก้าวเท้าแบบยาวๆปกติเราเดินแบบไหนพี่น้องก็พอดีพอดีถูกป่ะ แต่พอยิ่งไปละหมาดเนี่ย นะ ก้าวที่เราก้าวเนี่ยแบบกระชับไม่ก้าวแบบยาวๆไม่เอาเพื่อที่จะให้ก้าวเนี่ยมันเพิ่มขึ้นในผลบุญ ละเอียดขนาดนี้เลยนะ ไม่ต้องก้าวยาวให้ก้าว แบบปกติทั่วไปที่เราเดินนั่นแหละ นะ แล้วก็ไม่ให้วิ่งด้วย เพราะอะไรพี่น้อง เพราะถ้าไม่ทันก็มัสบุกนบีบอก ถูกป่ะ ไม่ทันก็มัสบุกแต่ถ้าเกิดวิ่งเกิดอะไรขึ้น ความสำรวมก็จะหมดไปบางคนวิ่งปิ้งไปพี่น้องสลงหลุด หมวกปิวบ้างอะไรบ้าง และพอไปตักเบสนี่หอบแหกแหกแหกพี่น้องจริงไหม ไปตักเบสกับอิหมัมอ่านฟาติฮะห์ไม่ได้จุกอีก <laughs> ยุ่ง ดังนั้นเนี่ยที่นบีสอนเนี่ยสวยงามมาก ไปแบบสงบ นะไปแบบสงบเรียบร้อยเดินไปมัสยิดนะถ้าไม่ทันก็มัสบุกเอา ไม่ต้องวิ่ง นะและสุราบางที่เนี่ยเป็นไม้ถูกปะ บางทีโต๊ะอิหมัมตกใจพี่น้องตุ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 งเดินย่ำไป วิ่งกันมานะไม่ต้องขนาดนั้น วะฮัตตออันฮุบิฮาคอตีอะตุนแล้วก็ก้าวของเขาแต่ละก้าวเนี่ยลดเพิ่มความดีแต่อีกก้าวก็เพิ่ม ลดอะไรด้วยลดบาปไปด้วย เพิ่มความดีเขาเรียกเพิ่มบุญลดบาปเนี่ย ฟะอิซาศ็อลลาลัมตะซัล อัลมะลาอิกะตุตุศ็อลลีอะลัยฮิมาดามะฟีมุศ็อลลาฮูมาลัม ยะฮดุษ อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลัยฮิอัลลอฮุมมัรฮัมฮุวะลายะซาลุฟีศอลาตินมา มา อินตะฎอรัสศอลา อัลลอฮ์จะให้มีมาลาอิกะฮ์พี่น้องทำการดออาให้กับคนคนนั้น ตราบใดที่เขานั้นยังไม่เสียน้ำละหมาด จะมีมาลาอิกะฮ์นี่ขอดุอาให้ ขอว่าอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลัยฮิอัลลอฮุมมัรฮัมฮูโอ้อัลลอฮ์โปรดเมตตาโปรดประทานความดีงามให้กับเขา นะ โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้ทรงอภัยโทษให้แก่เขาโอ้อัลลอฮ์ ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาแก่เขาเขายังอยู่ในการละหมาดตราบใดที่เขายังรอการละหมาดอยู่ อัลลอฮ์นี่ให้มาลาอิกะฮ์ขอดุอาตั้งแต่ ยังไม่เข้าละหมาดเลยพี่น้องไปถึงสุเรา รอคอยใช่ไหม ที่จะละหมาด และก็ละหมาดเสร็จแล้ว เขาก็ยังไม่เสียน้ำละหมาด มาลาอิกะฮ์ก็ขอดุอาไปเรื่อยๆนะและแน่นอนดุอาของมาลาอิกะฮ์นั้น มุสตะยับเป็นดุอาที่ ประเสริฐพี่น้องเป็นดุอาที่อัลลอฮ์ตอบรับเพราะมาลาอิกะฮ์นี่ เป็นมัคลูกเป็นสิ่งที่ถูกสร้างที่ไม่ดื้อกับอัลลอฮ์เลย นะ ทำความดีเป็นนิจศีล นะเชื่อฟังคำสั่งของอัลลอฮ์ นะอ่ะวันนี้ก็เท่านี้พี่น้องครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลลาติฟ ตำราเรียง ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา